เดินวนรถคันนี้อยู่ประมาณสี่รอบครับผมตัดสินใจว่าจะขายแบบนี้เปล่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยมาดูกันว่ารถเป็นสภาพยังไงมานี่มองตาเปล่านี่แทบไม่เห็นรอยเลยนะเห็นไหมนี่รถใช้งานเป็นรถบริษัทดูยางดิขนยังอยู่เลยยางสัปดาห์ที่สามสิบสามปียี่สิบสามเป็นไงยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่แล้วดูดิ เนี่ยนี่นี่นี่รอยนิดเดียวเองนี่นะ เอาที่ปั่นปั่นนี่จบเลยไม่ต้องไปทำอะไรเลยนี่ รถเพิ่งเข้านี่รถเพิ่งเข้าเข้าเมื่อวานเห็นไหม นี่ไม่มีเลยรอยนี่นี่นี่มีหน่อยเดียวหน่อยเดียวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่คุณครูที่ขีดรถใช้งานตามสภาพครับผมต้องมีรอยเป็นธรรมดาเห็นไหมรอยข้างๆไม่ถึงกับน่าเกลียดนะนี่นะล้างปั่นหน่อยคือจบเลยเนี่ยไม่มีตำหนิเยอะนะโอเคสำหรับใครนะครับผมที่มองหารถ สี่ประตูออโต้แบบนี้เห็นถามมาเยอะเลยวันนี้ก็เลยจัดมาให้แล้วแล้วไม่ต้องกลัวครับผมรถของเราเข้ามาหนึ่งคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอนดูได้เลยตาเปล่าวันนี้พาดูรถให้จะๆว่ามีตำหนิตรงไหนใครอยากได้รถดีๆแบบนี้มาหาเสได้เลยครับผมรถไม่ดีที่นี่มีขายไป